สวัสดีครับทักทายแฟนบอลหงแดงทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวเล่าข่าวหงแดงนะครับคลิปนี้เราไปเช็คความพร้อมพรีวิวศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษของสองทีมจากเมืองลิเวอร์พูลนะครับเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่กูดิสันพาร์คเกมนี้มีความพิเศษมีความสำคัญนะครับคือจะเป็นเกมที่เล่นที่กูดิสันพาร์คเป็นนัดสุดท้ายของทั้งคู่เพราะว่าฤดูกาลหน้าเอเวอร์ตันจะย้ายสนามนะครับจะไปเตะที่สนามใหม่สนามสวยหรูเลยนะครับติดแม่น้ำเลยสำหรับทางด้านเอเวอร์ตันเพราะฉะนั้นวันนี้เดวิดมอยแล้วก็อาร์เนอร์สล็อตใส่กันเต็มแน่ๆเอเวอร์ตันลุ้นหนีตายนะครับต้องการแต้มเป็นอย่างยิ่งส่วนลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์อยู่ก่อนแข่งนำอาร์เซนอลหกแต้มต้องการชนะเพื่อหนีไปเป็นเก้าแต้มแล้วก็เขาเรียกว่าเรียกโมเมนตัมกลับคืนมาถ้าชนะแล้วห่างอาร์เซนอลเก้าแต้มก็น่าจะเพิ่มโอกาสในการที่จะเป็นแชมป์ฤดูกาลนี้ค่อนข้างสูงนะครับอาเช็คความพร้อมนะครับกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทางเอเวอร์ตันแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยสองทีมคู่รักคู่แค้นสองทีมร่วมเมืองลิเวอร์พูลกอดคอกันร่วงในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพทั้งคู่เอเวอร์ตันแพ้ให้กับบอร์นมัธศูนย์ประตูต่อสองส่วนลิเวอร์พูลนะครับบุกไปโดนพลีมัธตบหน้าหงายเลยนะฮะบุกไปแพ้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่เกมนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยพักตัวหลักเพียบนะครับถ้าย้อนไปใน เกมพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้นะครับเอเวอร์ตันผลงานดีนะครับชนะเลสเตอร์ สี่ศูนย์ ส่วนลิเวอร์พูลก็บุกไปชนะบอร์นมัธสองประตูต่อศูนย์คู่นี้ head to head เจอกันห้าเกมหลังสุดทุกถ้วยทุกรายการนะครับลิเวอร์พูลผลงานดูจะดีกว่าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแต่นะครับวงเล็บแต่เวลาที่ลิเวอร์พูลบุกมาเยือนเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คเป็นงานยากเสมอนะครับกินกันไม่ค่อยลงห้าเกมหลังสุดเวลาลิเวอร์พูลมาเยือนที่กูดิสันพาร์คเนี่ยลิเวอร์พูลชนะได้แค่เกมเดียวนะครับเสมอไปสามแล้วก็เอเวอร์ตันชนะไปหนึ่งเกมปีที่แล้วลิเวอร์พูลบุกมาเยือนที่สนามแห่งนี้นะครับลิเวอร์พูลก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อสองในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก matchday ที่ยี่สิบเก้านะครับมาเช็คความพร้อมในเรื่องของนักเตะกันหน่อยนะครับเอเวอร์ตันในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่แพ้บอร์นมัธใน เอฟ เอ คัพเนี่ยเดวิดมอยจัดผู้เล่นชุดตัวหลักตัวตัวจริงลงเล่นเลยนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็พักตัวหลักใช้ผู้เล่นสำรองดาวรุ่งลงเล่นนะครับอ่ะวันนี้เอเวอร์ตันตัวเจ็บยังเป็นเซตเดิมๆนะครับมีทางด้านนาธานแพทเดอร์สันเซมุสโคแมนเดอะไวท์แม็กนิวอาร์มันโดโบรยามีมองกาล่าเจ็บแล้วก็ เกมรุกตัวสำคัญอย่างคาเวิร์ดลูวินก็มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับส่วนลิเวอร์พูลรอเช็คฟิตเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกลับมาซ้อมกับทีมแล้วแต่ผมเชื่อว่าเทรนต์วันนี้น่าจะเช็คฟิตผ่านแต่ถ้าสุดวิสัยถ้าลงได้ไม่ได้ก็ยังมีคอนเนอร์แบดลี่ที่จะเป็นตัวเสียบอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนเทพโจฮะโจโกเมสนะเกมล่าสุดที่ลงเล่นในศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับเล่นไปสิบนาทีมีปัญหาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงก็จะไม่มีชื่อส่วน ในรายอื่นๆตัวหลักๆโมซาร่ากักโปนะครับรวมไปถึงโซโบนะกาเฟนแบกอ่าฟานไดโคนาเต้พร้อมที่จะลงเล่นหมดเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดตัวจริงก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้พักมากกว่าเอเวอร์ตันอ่ะมาดูคร่าวๆนะครับเอเวอร์ตันสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้ของเดวิดมอยนะครับจอร์แดนพิฟอร์ดเฝ้าเสาแบ็คขวาน่าจะเป็นโอไบรอันซ้ายมิโคเลนโกคู่เซนเตอร์เบรนเวตกับทาคอฟสกี้นะครับมิดฟิลด์คู่กลางเจมส์การ์เนอร์กับอิลิซากานาเกส่วนเกมรุกมีแจ็คแฮร์ริสันดูคูเร่ เอ็น ดี ไอ ตัวนี้สำคัญลิเวอร์พูลต้องระวังนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่คล่องเลี้ยงกินตัวได้ต้องต้อง mark ดีๆแล้วก็เกมรุกใช้ทางด้านเบโต้และยืนเป็นหน้าเป้าแทนคาเวิร์ตลูวินส่วนลิเวอร์พูลนะครับก็คงจะเดาไม่ยากนะเสร็จตัวจริงเพราะว่าพักกันมาเต็มๆประตูเป็นอลิสันเบเกอร์แบ็คขวามีตัวเลือกทั้งเทรนต์แล้วก็คอนเนอร์แบดลีย์นะครับส่วนแบ็คซ้ายเป็นล็อบโบคู่เซนเตอร์โคนาเต้กับฟานไดมิดฟิลด์คู่กลางกาเฟนแบกแม็กอลิสเตอร์ส่วนตัว playmaker ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นโซบอสไลเพราะว่าเกอร์ติสโจเนี่ยสภาพร่างกายไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะครับริมเส้นสองฝั่งนะบังโมยืนขวาซ้ายโคดี้กาโปหน้าเป้าก็น่าจะเป็นหน้าที่ของทางด้านลุยดิอาร์ตหรือไม่ถ้าจะเป็นตัวสอดแทรกก็มีทั้งดาวินนูนเยสแล้วก็โคดี้กาโปที่มีโอกาสที่จะสอดแทรกการที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับโอ้โหเป็นเกมศึกแห่งศักดิ์ศรีอย่างที่บอกไปมันมีความพิเศษตรงที่เกมนี้เอเวอร์ตันมันมีหลายๆอย่างที่ทำให้เกมคู่นี้มันจะเดือดนะครับสถานการณ์ของทั้งคู่ต้องการแต้มโดยเฉพาะต้องการสามแต้มเป็นอย่างยิ่งเอเวอร์ตันถ้าคว้าสามแต้มวันนี้ได้เนี่ยโอกาสที่จะลุ้นหนีตายมันก็จะดูดีขึ้นนะครับจะห่างจากโซนสีแดงมันก็จะหายใจหายคอคล่องขึ้นวันนี้เต็มที่แน่แล้วก็เป็นเกมเล่นที่กูดิสันพาร์คนัดสุดท้ายส่วนลิเวอร์พูลนะครับไม่มีทางเลือกทางอื่นเลยนะครับวันนี้ต้องพยายามเก็บสามแต้มให้ได้ผมก็เชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยรู้สถานการณ์ของลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับถ้าจะลุ้นแชมป์เกมแบบนี้ต้องหาจุดเปลี่ยนหรือว่าต้องหาแมตช์หาตัวนักเตะที่มัน อ่าเป็นตัว winner ให้ได้เป็นเกมยากเสมอแล้วก็เกมที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งแพ้พลีมัธตกรอบมากระแสก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าจัดตัวประมาทแต่เกมเนี้ยมันได้ผู้เล่นชุดใหญ่ลงเล่นกันเต็มๆนะครับเกมนี้ใส่กันเต็มแน่นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่เดือดอีกเกมหนึ่งของทั้งคู่นะลิเวอร์พูลเวลาบุกไปเยือนเอเวอร์ตันเป็นงานยากเสมอแต่ซีซั่นนี้ผมมองว่าโดยเฉพาะในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลเห็นได้ชัดเลยว่าพักตัวหลักเพื่อลุยในเกมนี้ห้าเกมต่อไปของลิเวอร์พูลเนี่ยจะเล่นกันจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นพรีเมียร์ลีกล้วนๆแล้วแต่ละเกมเป็นเกมยากนี่คือหนึ่งในเกมที่มันเป็นเกมยากของลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตคงวางแผนคงวางหมากมาเป็นอย่างดีเอเวอร์ตันวันนี้ผมเชื่อว่าเน้นตั้งรับเหนียวแน่นแล้วรอจังหวะสวนกลับแน่เพราะว่าเจอกับลิเวอร์พูลทีไรเนี่ยเขาจะรับต่ำแล้วก็รอจังหวะสวนกลับคือทำให้ลิเวอร์พูลอึดอัดส่วนลิเวอร์พูลครับในยุคของอาร์เนอร์สล็อตก็คงจะเล่นไปตามทรงตามสไตล์ของตัวเองก็อาจจะมีจังหวะใช้ความสามารถเฉพาะตัวของโมซาร่าแล้วก็จังหวะทำชิ่งตามช่องไปก็มองมองดูแล้วมีจุดเด่นจุดด้อยด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ผมมองในเรื่องของการได้พักมากกว่าของลิเวอร์พูลวันนี้มีโอกาสที่จะ บุกไปเบียดเอาชนะเอเวอร์ตันแล้วก็จะเก็บสามแต้มออกมาได้นะครับอ่ะเอาใจช่วยลิเวอร์พูลครับเชื่อวันนี้เด็กๆหงแดง ลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตน่าจะทำได้นะครับความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมแน่ต้องการสามแต้มเพื่อหนีอาร์เซนอลออกไปเป็นเก้าแต้มในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมวันนี้ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลน่าจะบุกไปชนะทอฟฟี่สีน้ำเงินที่กูดิสันพาร์คได้นะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับรับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมั่นใจขนาดไหนว่าวันนี้สามแต้มจะอยู่ในมือของเราจะอยู่ในมือของลิเวอร์พูลนะครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับหรือจะมองว่าวันนี้จะเสมอหรือจะบุกไปแพ้โมเมนตัมจะเสียก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้แต่ผมมั่นใจครับว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันได้อย่างน้อยๆเนี่ยมีเบียดแน่นะครับถ้าเกมรุกจบคมๆหรือเอเวอร์ตันเข้ามาเปิดหน้าแรกเสร็จลิเวอร์พูลวันนี้มั่นใจครับสามแต้มอยู่ในมือของอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็ลูกทีมครับ